พุ้นนะ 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 พี่น้อง โอ้ย เต็มอะใหญ่วันนี้ โอ้ย เดี๋ยว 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 แล้วทุกคนคงคิดว่าทำไมแม่แป้งถึงรู้ ก็แม่แป้งทำงานกับคนแก่ แม่รู้ว่าเขาเป็นยังไง พวกเขาเป็นยังไง อันไหนไหวไม่ไหว จับจุดได้หมด บางทีก็ไม่ใช่แค่พวกสูงอายุ บางคนที่เขาไม่อยากล้างนะทุกคน เขาจะถามมาเลยว่า เห็ดของคุณพร้อมโยนลงกระทะเลยไหม เขาบอกโยนลงได้เลย สะอาดเรียบร้อย เขาก็ซื้อเลย ดูดิ อ้าย โยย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  คุณพระ มากองอิหยังถืกหม่องคักแท้หือ หม่องเห็ดของข่อยขึ้น อันก็ เอ้ย นะ ดอกยังบักใหญ่เลย มันก็สิมุดเอาคักๆ นี่แหละ โอ้ย ตัดต้นไม้แล้วก็กองไว้หม่องเห็ดขึ้นนี่แหละ นี่ โอ้โห พุ้นนะ กองไว้ ก่อนนะทุกคน แม่จะเอายังไงล่ะทีนี้ ฉัน คนเยอะมาก แม่จะเก็บยังไงหมดก่อนทุกคน ป๊าด นี่กอนี่ข่อยสิเอาจั่งใดล่ะพี่น้องเอ๋ย โอ้ย บดรื้อต้นไม้อีกแล้วล่ะข่อย ลูกนางรื้อจริงๆ หลายคักหลายแน่ ทุกซอกทุกมุมเลยทุกคนเอ้ย จะเอายังไงล่ะบัดนี้ <laughs> So ไว้นี่ก่อน ค่อยมาเก็บใส่ เอาโยนออกมาข้างนอก ทิ้งต้นไม้ไว้ตรงเห็ดมาก ได้เหมาะเจาะมาก โอ้ยเนาะ หมุนปุ้ยละเฮ้ย เออ เจ็บเด้อ เจ็บแฮง โยนใส่ตะกร้าเลยจ้ะ โยนไป ทุกคน ลำบากมากเลย เห็ดหลายสิไห้แล้วพี่น้อง เก็บบ่หมดจักเทื่อ เมื่อยแล้ว โอ้ย Don't go back. แม่หมดสภาพ แม่เหนื่อยมากทุกคน โอ๊ย เติมพลังก่อน ไป ไป ไปตัวเฮา ไป มาลุ้นกันว่าสิได้เห็ดบ่จ้ะ ตามมาเลยจ้ะ เห็ดยังหลายอยู่ ได้อยู่แท้ๆ ล่ะจ้ะ ตามมาซอยแม่แป้งเก็บ ตามมาเลยจ้ะ โอ้ย เมื่อยหลาย ไปซะ มันแห้งละ นี่ละเห็ดหลายจนเก็บจนมือถลอก มือหงิกคือว่าล่ะ โอ้ย ป๊าด พี่น้อง มาคักแท้ โอ้โห คนเอ๋ย นะ เก็บบ่หวาดบ่ไหวอีหลีพี่น้องเอ๋ย แขนอาละวาดแล้วมั้งเนี่ย อาจาก อาจาก นี่ไว้ โอ้ย มาอยู่เอายากแท้ ใหญ่แม่ใหญ่ ข่อยสิเอาจังใดล่ะบัดนี้ เจอหญ้าอย่างเงี้ย เอาได้แบบสมบูรณ์ก็เก่งมากแล้วค่ะทุกคน
Den är helt perfekt.
Ja, kan jag ta din kort? Ja, så, så. Det är Mushroom King.
Det är.
<laughs> Nej, inte den. Ken, Ken.
Vill du hålla den, Ken?